เราก็จะเลือกทรงคือ V สไลด์นะคะ การที่จะตัดให้ข้างหลังไปเป็นตัว V นะคะต้องปัดผมมาข้างหน้า ก็จะขึ้นทรงความยาวก่อนนะคะ ความยาวก็จะประมาณนี้นะคะว่าเผื่อไปข้างหลังขึ้นผมข้างหลังก็จะยังมีความยาวนะคะ เวลาตัดต้องเอาหวีเอ่อแนบไว้นะคะ ให้เราดูนะคะว่าเราเราจะได้กรอบหน้าของลูกค้าประมาณเท่าไหร่นะคะ สามนิ้วนะคะให้เราเอานิ้วของเรานะคะ จากจุดนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แบ่งไว้ก่อน มุมนี้เท่าไหร่มุมนั้นก็ต้องเท่านั้นนะคะก็แบ่งไว้อย่างนี้ ตรงนี้เราเราจะเอาไว้ไล่กรอบหน้านะคะ มาถึงช่อที่สองนะคะเดี๋ยวก็มาอีกทีนึงเล็งกัน มาถึงช่อที่สองนะคะ ให้แบ่งที่หลังหูนะคะ นี่นะคะ ใช้หางหวีกรีดลงไปนะคะให้ประมาณนี้อันนี้คือหลังหูนะคะ แล้วให้เราปักขึ้นไปนะคะ เสียบขึ้นบนนะคะเป็นทรงวีนะคะให้ดูนะคะว่าการที่เราจะไล่ไล่วีให้สวยนะคะที่ก็คือมันจะขึ้นอยู่ประมาณครึ่งนึงนะคะ ปักขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะปักขึ้นให้มามาอยู่ที่จุดนี้ปักขึ้นไปนะคะ มันก็จะได้เป็นวีนะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ มาดูการแบ่งข้างหลังนะคะให้เราดูจุดเชื่อมต่อนะคะจุดเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้ให้เรามาดูตรงนี้นะคะ มันจะอยู่จุดบนหูนะคะ ให้เราดูนะคะให้เราสังเกตง่ายๆจุดนี้จะอยู่บนหูนะคะ แบ่งครึ่งลงมานะคะแบ่งครึ่งลงมา เอามือแตะไว้นะคะ แล้วเอาจุดเชื่อมตรงเอาตรงนี้นะคะมาเชื่อมตรงนี้ก็คือ เสียบลงมานะคะอ่าเราก็จะได้ V อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะเราจะไม่ไล่ให้มันแหลมมากนะคะเพราะมันจะเสียผมลูกค้านะคะลูกค้าเขาก็ไม่ไม่ได้อยากไปสั้นนะคะแต่ถ้าเราแบบอยากได้ได้ที่เป็น V พิ้วมากๆเราก็จะต้องทำ V ให้มันลงลงลึกถึงขนาดนี้นะคะแต่ทีเนี้ยเส้นผมที่ตรงนี้นะคะมันจะเหลือน้อยมากมันจะไม่สวยนะคะแต่ถ้าคนไหนที่แบบชอบแบบนั้นก็ทำได้นะคะอยู่ที่ลูกค้าเขาชอบ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ มาดูนะคะ เราจะทำให้ให้จะทำให้ใบหน้าของลูกค้านี่รับกับทรงผมนะคะก็คือเราก็จะมาอยู่ที่จุดนี้นะคะใต้คางนะคะ ตัดออกไปก่อนเลยนะคะ อันนี้คือหาไกด์ไลน์นะคะ แล้วก็ช่อที่สองนะคะ ให้เราคิดว่าถ้าเราสไลด์นะคะจุดเชื่อมต่อจะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนช่อที่สามมันจะอยู่ที่หางคิ้วนะคะหางตานะคะหางตาทั้งสองข้างนะคะ ให้เท่ากันนะคะอย่าอย่าหนากว่ากันอย่าบางกว่ากันนะคะ นี่นะคะช่อที่สามโอเคอันนี้คือข้างหน้าเราเราทำ guideline ไปแล้วนะคะแล้วทีนี้นะคะ เอามาใกล้ๆนี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ไปมาฝั่งนี้ ให้ดูนะคะหวีนะคะหวีลงมา ให้เราดูนะคะ ช่อแรกอยู่ตรงนี้นะคะให้ตัดขึ้นไปนะคะ ตัดขึ้นไป นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เก็บมาให้หมดนะคะเก็บมาให้หมด ง่ายๆไม่ยากนะคะให้เราดู guideline นะคะแค่ตัดเชื่อมต่อนะคะ นะคะ โอเคแล้วทีนี้นะคะขั้นตอนต่อไปก็คือการปล่อยช่อที่ ทีนี้ก็จะเป็นการปล่อยช่อที่สองนะคะ ให้ดึงมานะคะดึงมาข้างหน้านะคะ ให้หวีนะคะหวีมาข้างหน้า จุดตรงนี้นะคะ เราจะเอามาเชื่อมกับตรงนี้นะคะก็คือเชื่อมเชื่อมให้มันลงอย่างนี้นะคะมันจะงุ้มเข้าไป แล้วก็หาไกด์นะคะหา guideline ข้างล่าง นี่นะคะ ตัดเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาแบ่งนะคะแบ่งแบบเมื่อกี้นะคะ อย่าไปยุ่งกับตรงนี้นะคะ นี่นะคะเราจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะเราจะเอาขึ้นไปเชื่อมนะคะ นี่นะคะ เราเห็นแล้วนะคะ นะคะให้จับแบบนี้นะคะ ยก ตัดนะคะเวลาตัดนะคะให้ถอยให้ถอยกรรไกรนะคะ จะเชื่อมกันนะคะ ตัดถอยนะคะตัดถอยกรรไกร ยกประมาณนี้นะคะผมจะได้ไม่สั้นถ้ายกขึ้นสูงผมจะสั้นขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะไล่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้ยทำไมใจแท้ นี่นะคะก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะทีนี้นะคะเราก็จะมาไล่จุดเชื่อมต่อที่ข้างล่างช่อล่างสุดนะคะ มานี่ เราก็จะมาไล่จุดเชื่อมต่อที่ช่อล่างสุดนะคะ ตัดขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะคะผมจะได้ทรงแล้วก็ไม่เสียเส้นผมนะคะคือเส้นผมจะไม่ถูกขูดนะคะ ก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ หวีน้องมานะคะทีนี้เราก็จะหา guideline นะคะก็คือช่อนี้นะคะ นี่นะคะอันนี้ พอหวีมาข้างหน้าเสร็จเราก็จะหา guideline นะคะก็คือช่อนี้นะคะ นี่ดึงมานะคะ ก็จะตัดตรงนี้ออกนะคะ ตัดซิกแซกนะคะ นะคะมันก็จะได้ ทำไมเธอกล้องไม่ขยับเขยื้อนไม่อะไรเลยไม่ดูตามนี่มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะหลังจากที่เราโน้มข้างหลังมานะคะโน้มข้างหลังมาเจอ guide guideline ข้างหน้านะคะตัดลงไปแล้วผมก็จะได้เป็นชั้นอย่างนี้นะคะ ถึงขั้นตอนเก็บทรงนะคะก็ให้ลูกค้ายืนนะคะแล้วก็หวีจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะหวีหวีจากข้างหลังบนมาข้างหน้าให้หมดนะคะ แล้วเราก็มาดูนะคะว่าสองข้างเนี้ยเท่ากันไหมนะคะถ้าอยากให้นี่ก็คือต้องต้องให้ลูกค้าเนี่ยหันหัวนะคะหันแต่ว่าอย่าหันตัวนะคะให้ตัวไว้หันไปจากหัวนะคะ ถึงขั้นตอนนี้ค่ะเราก็จะเห็นว่าผมน่ะมันได้ตรงหรือยังนะคะทีนี้เราก็มาเก็บนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะก็คือให้ลูกค้ายืนนะคะยืนแล้วก็เช็คดูความยาวสองข้างนะคะว่าข้างไหนสั้นข้างไหนยาวกว่ากันนะคะทีนี้ก็ให้ลูกค้าหันนะคะทำเหมือนกันนะคะหันนะคะตัวตัวตรงแต่หน้าหันนะคะ หวีนะคะหวีลง มือแนบเข้าไปนะคะ ทีนี้เราจะเห็นแล้วนะคะว่าเราจะไล่ตรงไหนก็คือไล่จากตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือหวีผมมาด้านหลังนะคะหวีมาแล้วก็ดึงดึงผ้าดึงผ้ารองคอนะคะไปตึงๆด้านหน้านะคะแล้วทีนี้เราก็ให้ลูกค้าก้มนะคะ ลูกค้าก้ม แล้วเราก็จะเห็นว่าตรงไหนนะคะที่มันยังไม่ได้ยังยังไม่เป็นตรงนะคะเราก็จะเก็บนะคะ เนี่ยค่ะนิดนึง อืมเสยเลยเสยเสยเล่นผมไป นั่นแหละ เอาเอาอีกเยอะๆ ดูข้างหน้าค่ะ นี่นะคะ